2 มกราคม นายพรพจน์ เพ็ญพาส รองปลัดกระทรวงมหาดไทย รักษาการในตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดิน สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมที่ดินเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ ณ กรมที่ดินศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ กรุงเทพ 10 มกราคม นายพรพจน์ เพ็ญพาส รองปลัดกระทรวงมหาดไทย รักษาการในตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดิน ร่วมรับฟังการมอบนโยบายจากนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่มอบให้แก่ข้าราชการกระทรวงแรงงาน และแถลงข่าวการผลิตกำลังคนที่มีคุณภาพ พร้อมขยายผลความร่วมมือในการ upskill รองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมในอนาคต และสร้างจิตสำนึกความเป็นไทย ณ ห้องประชุมกระทรวงแรงงานกรุงเทพ วันเดียวกัน อธิบดีกรมที่ดินตรวจเยี่ยม และมอบนโยบายการปฏิบัติราชการให้แก่ผู้บริหาร สำนัก กองศูนย์ ที่ปฏิบัติราชการที่อาคารรังวัดและทำแผนที่ พร้อมรับฟังการบรรยายสรุปภารกิจสำคัญ 12 มกราคม นายวราพงษ์เกียรตินิยมรุ่ง นายช่างใหญ่ที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมสำรวจ พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ณ โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันเดียวกัน นายบุญธรรมหอไพบูลย์สกุล รองอธิบดีกรมที่ดิน นำคณะเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน ร่วมกิจกรรม มหาดไทยภิรมย์ ชมดนตรีในสวน ณ กระทรวงมหาดไทย ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 มกราคม 2567 นายวราพงษ์เกียรตินิยมรุ่ง นายช่างใหญ่ที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมสำรวจ พร้อมด้วยนายวสันต์สุภภารองอธิบดีกรมที่ดิน มอบนโยบายและอบรมการใช้งานในการเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ จดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ให้แก่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินจังหวัดตราด และจังหวัดจันทบุรี โดยมีเจ้าพนักงานที่จังหวัด สาขา ส่วนแยก และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินจังหวัดตราด และสำนักงานที่ดินจังหวัดจันทบุรี ร่วมรับมอบนโยบายและร่วมอบรม วันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 นายพรพจน์ เพ็ญพาส รองปลัดกระทรวงมหาดไทย รักษาการในตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดิน พร้อมคณะผู้บริหาร ตรวจเยี่ยมการสอบแข่งขันตำแหน่งนายช่างรัฐปฏิบัติงาน โดยมีผู้เข้าสอบ 4,300 คน ณ ศูนย์สอบธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต 15 มกราคม 2567 นางพนิตาบดี ปราชญ์นคร รองอธิบดีกรมที่ดิน เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีการมอบโฉนดเพื่อการเกษตร ในงาน Kick Off การมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ พ.ศ. 2567 เปลี่ยนเอกสารสิทธิที่ดินจากหนังสือขออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ ในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตร ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มกราคม 2567 นายพรพจน์ เพ็ญพาส รองปลัดกระทรวงมหาดไทย รักษาการในตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดิน ร่วมประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ในระดับพื้นที่ ณ โรงแรมจอมเทียนปาล์มบีช จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 มกราคม 2567 นายพรพจน์ เพ็ญพาส รองปลัดกระทรวงมหาดไทย รักษาการในตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดิน ร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 1/2567 ณ จังหวัดระนอง